กลับคืน เขาเกี่ยวก็ดอร้อยข้าจะกลับคืนถ้ามีคนอื่นใส่จงเข้ามา ให้รู้ตัว อย่าต่อให้นางคอยตั้งจออย่าต่อให้นางคอยตั้งจอเกี่ยวกับดอร้อย ไอ้มองเขาว่าเที่ยวมานำจีจังหยอเอาพอเบาไม้เกี่ยวกับไฟน้ำตาไหลออกตาปล่อยกับหากับผสมแค่แต่ตกไฟแสงใส่นอ เริ่มเขาดอก แล้ว ไอ ขอบคุณค่ะขอบคุณน้ำใจนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอาพักยกพักยกผู้สาวซ้ำหน่อยอยู่หน้าเวทีพักยกสะกอนเด้อ
อ๋อ
นั่งบ่ได้
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพยาบาลโม15ด้วยจ้า
คร
ขอบคุณหลายๆโมหาบอกค่ะโอ้ยขอโทษจ้า
ับ อันบ่ท่านเลี้ยวง่ายดอกแม่
ขอชายอิสระ
เอายังพอเอาโอ้ยบอกน้ำผู้สาวซ้ำหน่อย
ก็สวัสดีทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมในไลฟ์สดนะครับวันนี้เราก็อยู่ที่
โอ้
ตำบลบัวงามนะครับ
ใจเย็นๆมันเฮาบ่แม่นพุทธอันเฮา
60
อำเภอบุญทลิก
บ่แม่นอันนี้เฮาแม่นวัยรุ่นเฮาก็ต้องใจเย็นๆก่อนส่วนตัว
จังหวัดอุบลราชธานีนะครับครูบาทุยก็เป็นตัวแทนองค์หลวงตาสินทรัพย์นะมารับนิมนต์แทนเนาะวันนี้
60ยังเกี่ยว
บ่เป็นหยังอายุเพียงตัวเลข
ก็ได้นำเนนมานะครับ
ครับ พ่อหอมปากหอมคอน้องพี่น้องเนาะผ่านไปจากลูกทีมของ
ได้นำเนนมาด้วยนะครับวันนี้พร้อมทั้งพี่ชูศรีเนาะแล้วก็พี่
อาจารย์สินชัยหน่อยภูมิมาลาเมื่อนี้มามอบความสุขความบันเทิงกับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายของเฮานะครับ
สาลีคณิษฐานะครับวันนี้ ก่อนที่จะเริ่มงานครับเดี๋ยววันนี้ครูบาทุยก็อาจจะเทศด้วยนะครับวันนี้
อัน เอาคนละเพลงสองเพลงแล้วพักไว้ซะก่อน บัดนี้สิให้พ่อกับอาจารย์สินชัยหน่อยภูมิมาลานะครับตอนนี้มาฮอดมาถึงแล้วอยู่ด้านหลังเวที คือสิพร้อมแล้วล่ะ
ก็เป็นบรรยากาศนะครับวันนี้
ครับเฮ้
อ๋อ อ๋อ
โอ้
อ๋ออ๋อจ้าจ้าได้ได้สาธุสาธุค่ะให้พระอาจารย์เทศก่อนสาธุสาธุค่ะ
โอเคครับ
โม่นผู้ขา
ค่ะนะคะ ค่ะทางเวทีอันโยไวยสกรนะคะ
อันนี้ก็
ค่ะลำดับต่อไปนะคะขออาราธนาพระคุณเจ้านะคะครูบาทุยจักรวโรจากวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะคะอำเภอสิรินธรนะคะเมตตาประทานแสดงพระธรรมเทศนาเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตและเป็นสิริมงคลแก่ผู้สูงอายุทุกท่าน
มีคณะหมอลำ นะครับ ก็เป็นโครงการสัปดาห์นะครับวันผู้สูงอายุนะครับประจำปี 2568 นะครับองค์การบริหารส่วนตำบลครับ บัวงามอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้
และแขกผู้ที่มาร่วมงานขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้าค่ะ
เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับก็ได้ฟังเทศน์พระอาจารย์ทุยนะครับวันนี้ ครูบาทุยก็จะสนทนานะครับกับญาติโยมนะครับญาติธรรมนะครับ
โอ้สินไส้หน่อยมาเลยติ จังล่ำจังล่ำถ้าจะเข้า สิพาเฮ็ดความดีซะก่อน ความม่วนเอาไว้ซะก่อนเนาะแม่ใหญ่เนาะ เฮ็ดความดีก่อน มื้อนี้มากับพ่อใหญ่สู้สี ใส่ล่ะ พี่สี พี่ชูศรีเชิญยิ้มไปไหน มื้อนี้ก็พานักร้องมานำ เดี๋ยวสิเฮ็ดความดีซะก่อน ใส่ล่ะนายก เอาขันมา สิพาเฮ็ดความดี ก่อนสิม่วนเฮ็ดความดีก่อนนี่สาลีคณิษฐา ออกมาทีละมาโซ่โต นี่มานั่ง เดี๋ยวจะให้พ่อใหญ่ศรี
ปอสิหลวงตาด้วย
พี่ปอ เมียพี่ศรี นี่ออกมาโชว์ตัวหน่อย แล้วก็หมอฟ้าเนาะ หมอฟ้ากับคุณแม่ มาแต่ใส่กัน บ่ ในอำเภอใหม่บ่
นายอำเภอใหม่แต่ ผมก็ลูกศิษย์พระอาจารย์นั่นแหละครับ
บ่
อาจารย์บ่อน้ำพระอินทร์ผมเป็นอดีตนายอำเภอสิรินธรนายอำเภอโขงเจียมนี่พี่ชูศรีเนี่ยท่านอาจจะ
ตี โอ้หูจักกันดีเนาะ ครูบาก็บ่ค่อยได้จื้อ บ่ค่อยได้จื้อบ่เอ้าสิให้เน้นทงเท่งบาดนี่ ไปทำความดีบักล่ะพาเพิ่นเฮ็ดความดี สิได้ฮอดหมื่นบ่น้อ ก่อนสิให้ เฮาก็ไปย่างแผ่เงินซะก่อนบักล่ะ ให้ผู้เฒ่าได้เฮ็ดความดีก่อนจังม่วน ไปบักล่ะลุก แล้วจังค่อยมอบงบประมาณ ให้นายก อบต.บัวงามเนาะ สินไส้หน่อย เสียงดีคือหยังตัวสินไส้หน่อย มื้อใดมันสิใหญ่นำเขาจักเทื่อเนาะ
หลวงพ่อทุยก็ มอบหมายครับให้เนรทงเทงนะครับ
มันหมานเด้อบักหลาเด้อ
เป็นตัวแทนครูบาทุยนะครับเนรทงเทงนะครับอันนี้
เดี๋ยวจังสิให้พี่ศรีร้องเพลงให้ฟังเล่นตลกให้เบิ่ง สินไส้น้อยจังบ่ได้ร้องหลาย ให้สาลีคณิษฐาร้องให้ฟังพร้อม
มาเร็วมาเร็วมาเร็วใครอยากร่วมบุญนะครับกับครูบาทุยนะครับแล้วก็ร่วม
ซอยกันเนาะ ซอยกัน
ใส่บาตรในโรงเทงครับวันนี้ครับร่วมบุญมาได้เลยนะที่บัญชีนะครับของ
ใช่ละผู้ใดอายุหลายกว่าหมู่
ครูบาทุยนะครับวันนี้
นายก ผู้เฒ่าผู้ใดอายุหลายกว่าหมู่ คัดมาเบิ่ง ใครอายุหลายกว่าหมู่ 90มีบ่ ผู้ใดอายุ90ปี นี่ออกมานั่งนี่ ใครอายุ90มีอยู่บ่ บ่ สูงสุดบ่เอาออกมาทีละ มาบ่ได้ มาบ่ได้กับบ่ได้ เกิน80น่ะ80ผู้ใด80ขึ้นออกมานั่งนี่ ให้ยืนกว่าหมู่ ใครอายุ80ไม่หนังจะเอาเงินให้บ่โอ้ สินใช้หน่อยถวาย 2,000เอาเขานั่นไว้ ยินบ่เอาใส่นั่นไว้ใส่ ขันน้ำเพิ่น ใส่ละ80มีจะคน80ขึ้น เสหมอฟ้าแจกเงินคนละ500ผู้ใดอายุ80ขึ้น ห้วยหลายบ่ล่ะเฮ้ย ว่า500ล่ะเว้ยถ้ากำลังออกมาเลยเนาะสิได้เบิ่งบัตรประชาชนในบัตรนี่นายกไปตรวจบัตร ฮอด80อีหลีบ่ อีฟ้ามึงมานี่ โอ้ยหมอฟ้าหลง นับเบิ่งนับเบิ่งได้จักคนนับเบิ่ง92ก็นั่งได้ซ้ำหมู่ ฟ้ามึงนับดูได้กี่คน ถ้าเยอะก็ลดจำนวนลง <laughs> เมื่อกี้บอก500ถ้ามีเยอะเราก็ลดจำนวนลงเหลือ50 <laughs> บุ้ยลังไล่ไล่มาเอารถบัตรเลยตายบ่บัตรเลยเฮ้ย สมมติเบิดเป็นหมื่นเนี่ยบ่เฮาแม่ เฮ้ย นี่เอาเงินมา เอาแบ่ง500มา10,000 80ขึ้น80ขึ้น เดี๋ยวจะให้หมอฟ้าแจกคนละ500ใครแม่แป๋วบอกโอ้สาธุสาธุ แม่แป๋วเนาะแม่ชีแป๋ว เห็นโอนอยู่เห็นโอนอยู่ เราก็ไม่รู้ว่าใคร เอามา10,000เดี๋ยวจะให้หมอฟ้าเป็นคนแจก เอา คนที่อายุ80ขึ้นผู้ว่าพ่อบ่เนาะแบบนี้ เอา คนละ500นะฟ้านะ ถ้าไม่พอมันก็ออกใส่ <laughs> 80เด้อ ให้นายกตรวจบัตรได้บัตรเนี่ย ห้ามปลอมแปลงเอกสารเนี่ย ตำรวจมาอยู่เนี่ย <laughs> 79บ่เอาเด้อ ขาดมือหนึ่งก็บ่เอาเด้อ คัน80ขึ้นจังเอา นายกไปตรวจบัตรหรอบ่ <laughs> นายกก็ซื้อเด้นายกก็ได้เอา ไปบาดนี่เบิดแล้วบ่ เบิดหรือยัง หมอฟ้าเป็นคนแจก500 บาทเนาะใครอยากได้500อยู่ให้ฮอด80ผู้ใดอยากได้500พี่นายอยู่ให้ได้ฮอด80ถ้าบ่ฮอด80ก็บ่ได้ พุ่น จูงกันมาสนั่นนะโลดบัดนี่ <laughs> เนาะ สุดเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝน มีบัตรพร้อมสุดเมืองคนมีแต่กินกับมวลมาสั่นเพิ่นว่าทั้งโลก แต่ว่าทั้งธรรมเฮาเฮ็ดคุณงามความดีไว้เนาะ เราหลายบ่ล่ะมื้อนี้ เราหลายบ่ เราบ่มีแต่เบียร์ติ ปากหมู่เจ้าแล้วแต่หมู่เจ้าเนาะแล้วแต่สิเฮ็ด ตอนข่อยอยู่ก็จะเอามากิน ให้ข่อยเมื่อซะก่อน ข่อยก็จักสิเว้าหยังเนาะก็ทำหน้าที่ได้ส่ำนี้เนาะนายก เขาเจ้าม่วนอยู่ ก็ปล่อยให้เขาเจ้าม่วนให้เขาเจ้ามีความสุขบ่พอบ่เฮ้ย เฮ้ยขาดเท่าไหร่ เฮ้ย มาเยอะเลยเหรอ <laughs> ฮะเอาให้มันอีก10,000เอาให้อีฟ้าเนี่ยเอา โอ้ยกูเว้าหลายโพดเนาะมึงจื้อได้บ่หรอฮอดใส่บังหันนี่ ฮะ อีก12ปาด บ่คิดว่าคนสิยืนป่านนี้ไหม80พี่นาต้องเอา90พี่นา80บ่เอามันเสียหลาย พี่นาเอา90บาท80บ่ไหวแล้วลุก <laughs> ถ้าเอา80นี่ลุก ไปคิดว่าบ่น่าสิเกิน10อะนะ บ้านนี้ ให้ผู้อายุ80แล้ว ก็สิให้หมอฟ้ามอบเงินให้นี่เอามา มอบปัจจัยให้นายก พ่อบ่ละอีฟ้า ไปบ้านนี่เขาเมื่อพ่อปิดงบประมาณ เดี๋ยวก็จะไม่มีเงินเติมน้ำมันเมื่อ เอาตังมา40,000เว้าได้ซ้ำนี่ล่ะขั้นเว้า จักสิเว้าหยังเนาะ เอา 40,000มันแม่นบ่ล่ะเฮ้ย เอาอีฟ้ามึงมอบ ให้นายก งบประมาณ 40,000 บาท เห็นบ่ล่ะเขาเห็นบ่ล่ะเขาได้ถ่ายรูปบ่ล่ะมึงพื้อออกน้ำแน่ มึงรู้จักไหมพือน่ะ ขี้ออก เขาจะได้เห็นแล้วก็จะหาว่ากูหมกเม็ดอีก นอกนั้นนายกกะพากันเฮ็ดเอาเด้อ มีของชำหลอกชำรวยอีหยังกะแล้วแต่หมู่เจ้า ต่อไปก็สิให้สาลีคณิษฐา ร้องเพลงให้ฟังบาดนี้ สาธุซอยกันนะแม่ สามเทือสามเทือ เอาต่อไปนี่เป็นหน้าที่ ของฝ่ายความบันเทิง ครูบาก็บ่จะมาขัดจังหวะโดนเนาะเอาพ่อใหญ่ศรี มอบหน้าที่ให้ละบัดนี้
อีกสักครู่จะได้พบกับสินชัยน้อยนะฮะตอนนี้ ลูกศิษย์ลูกหา หลวงตาสินทรัพย์จรณธรรมโมจาก พุทธอุทยานนะครับที่พักสงฆ์วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับแล้วก็พร้อมด้วย ครูบาทุยนะครับหรือว่าพระอัตพงศ์จักรวโลนะครับหรือว่าครูบาทุยจักรวโลนี่แหละ ผมพูดถูกไหมล่ะคุณเปาคุณจะมองหน้าผมนะครับศิลปินลูกศิษย์ลูกหาหลวงตาทั่วฟ้าเมืองไทยอยู่ที่วัดแม้กระทั่งสินชัยน้อยก็เป็นลูกศิษย์ต้นๆของหลวงตาสินทรัพย์นะครับก็ต่างคนต่างมีงานมีการก็ไปทำหน้าที่กันส่วนผมชูศรีนะครับงานไม่มีแล้ว นะครับไม่มีใครจ้าง ก็เลยอาศัยวัดอาศัยพระ นอนกินอยู่กับวัดนะครับ ทั้งขี้ทั้งเยี่ยวอยู่ที่วัดเดียวกันที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับสักครู่หนึ่งนะฮะผมจะให้พบกับ นักร้องสาวสวย หรือเปล่าวะ <laughs> นักร้องสาวสวยสารีคณิษฐาเป็นนักร้อง เมื่อก่อนนี้เมื่อพุทธศักราช 117นะครับเธอได้โด่งดังอยู่กับ ห้างมิวสิกหรือว่าค่ายเพลงของนพพรศิวโกหรือว่าพนมนพพรนะฮะเดี๋ยวจะให้ขึ้นร้องเพลงให้ท่านได้ฟังกันนะครับสักครู่หนึ่งให้เธอไปติดต่อดนตรีก่อนสักคนละ2เพลงเนาะ2เพลงแล้วก็ เดี๋ยวจะให้สินชัยน้อยได้ร้องแบบหมอลำ โอละนอ โอ้ยบัดนี้ เนนขำ เนนเกิดมาไม่เคยเห็นผู้สูงวัยลำ เนนก็เพ่ง ใช้อานาปานสติดูลมไปด้วย แล้วก็ดูคนสูงวัยสิ้นลมด้วย <laughs> ระหว่างที่ลำนะครับ ครูบาอาจารย์นะครับจากวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ท่านไปที่ไหน ก็จะมีแต่ เสียสละ ไม่เคยนำเข้าวัดไม่เคยนำปัจจัยไปวัด นะครับมีแต่รับมือซ้ายออกมือขวารับมือขวาออกมือซ้ายไปทุกที่ทุกหนทุกแห่งตอนนี้หลวงตาอยู่ที่ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมเพื่อสุขภาพบ้านโนนครั่งน้อยเมื่อกี้สินชัยบอกโนนครั่งน้อยไม่ใช่ดงครั่งน้อยนะโนนครั่งน้อยอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะแล้วก็ได้มอบหมายให้ครูบาทุยนะครับตั้งแต่11 12 13 4 3วันแต่4งานนะช่วงนี้งานชุกยิ่งกว่าสินชัยน้อยผมจะบอกให้เฉพาะครูบาทุยได้รับมอบหมายจากหลวงตาสินทรัพย์จรณธรรมโมพระสิ้นคิดนะครับอยู่ที่ บ้านเลิงศรีดาช่องเม็กนี่แหละ บุญทลิกนี่มาบ่อยนะครับมาบิณฑบาต ผมยอมรับว่าทุกอำเภอนะ สู้บุญทลิกไม่ได้เลยบิณฑบาตเป็นกิโลกิโลเลยนะโดยเฉพาะในอำเภอไม่ว่าจะเป็นในอำเภอเก่าในอำเภอใหม่นี่ก็ท่านในอำเภอจากสิรินธรโขงเจียมก็มาอยู่บุญทลิกนะครับผมก็มีอะไรมากนะครับก็ขออวยพรให้ท่านในอำเภอจงได้ขึ้นชั้นไต่เต้าเป็นปลัดอาวุโสไวๆแล้วกัน <laughs> เฮ้ยมันลดลงหรือขึ้นวะเนี่ย <laughs> ขอโทษครับนายอำเภอครับผมสมควรตายฮะผมสมควรตายครับผมก็หลังจากเป็นนายอำเภอก็ต้องเป็น ผู้ว่านี่เห็นไหม ก็เป็นผู้ว่าไวๆนะครับเป็นผู้ว่าลูกศิษย์ลูกหาหลวงตาก็ผู้ว่าเยอะนะ ผู้ว่านะครับแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาเฉพาะเนนผู้กับเนนว่าก็มีอยู่นั่งข้างๆอยู่เนนผู้กับเนนว่ารวมกันแล้วเนนผู้ว่านะครับนั่งอยู่ข้างมันเรื่องจริงนะมันไม่ได้โกหกนะนุ่นเนนทงเทงนะครับเนนทงเทงก็กำลังทำความดีนะครับได้นำขัน ขันแห่งความดีขันแห่งสวงสวรรค์นะครับพร้อมด้วยครูบาอินดี้นะครับได้รับ ไปขอรับบริจาคหรือว่าทำบุญนะครับทำบุญนะครับนี่เขาบอกว่าบุญเท่านั้นที่ใครทำแล้วใครได้ บุญให้กันไม่ได้หลวงตาบอกบุญให้กันไม่ได้ถ้าบุญให้กันได้ งั้นบาปก็ต้องให้กันได้ในนี้หลวงตาพูดเนาะ หวัดดีครับผมหวัดดีครับเจอเพื่อนซีนะครับเพื่อนซี40เพื่อนซี28นะครับ ไม่แม้เสียดายเมื่อก่อนเนี่ยผมจะต้องหิ้ว ผมฉายาสีผัวลีนะครับฉายาผมสีผัวลี ลีคือไหนลีเจนซี่ครับผมสีผัวลีชอบเมื่อก่อนชอบมึนเมาเดี๋ยวนี้กินไม่ได้กินแล้วครูบาทุยตบบ้องหู นะครับครูบาทุยบอกกินได้ผมกินไม่เหมือนใคร กินแล้วชวนพระกินด้วยเลยเขาไม่ให้กิน <laughs> ชวนครูบาอินดี้กินด้วย เนนทงเทงครับเดี๋ยวเนนทงเทงให้พรด้วยนะ เนนทงเทงจะให้ตอนแบบให้แบบสั้นๆน่ะ อายุวันโนสุขขังพระลังคณิในวัด มีชื่อ ครูบาลังอยู่คนหนึ่งนะครับแล้วก็ครูบาแบนคนหนึ่งคราวนี้เวลาพ่อแม่ครูบาอาจารย์เวลาให้พรอายุวันโนสุขขังพระลัง พระแบนงอน อะไรก็เอ่ยชื่อพระลังพระลังพระลังไม่เคยเอ่ยชื่อพระแบนเลยน้อยใจ ก็ไปบอกครูบาทุยครูบาทุยก็ให้พรเลยอายุวันโนสุขขังพระแบน <laughs> หลังจากให้พรพระลังมาเยอะแล้วเลยให้พรพระแบนมากคุณสาลี่เสร็จยังครับ ไม่เขาดังดีนะเนี่ย ไม่ดังดีนะ บุญทลิกนี่หน้าตาจะบอกให้ญาติโยมน่ารักทุกคนแล้วก็ผู้สูงวัยก็น่ารักด้วยนะครับโอ้ยที่นี่มีคนต่างชาติเยอะเลยนะฮะ รู้สึกผมจะไป ผมงอกทั้งนั้นเลยคนต่างชาติ เอาทีแรกผมนี่ก็ฝรั่งโอ้ผู้สูงวัยเนาะ แม่อยากผมดำก็ ย้อมแบบผมเนี่ย หรือไม่ก็ถ้าเกิดแม่ไม่ย้อมก็แม่เอาไว้อย่างเงี้ยสวยดีนะแม่เนาะแม่อายุเท่าไหร่แล้วครับเดี๋ยวถามแม่ก่อนแม่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
78
78 บาท อีก2 ปีได้500เลยเนี่ย น่าจะเป็นคนโกงเหมือนผมทีหลังอายุ78เข้าไปนั่งเลยจะได้500แม่เคยนึกบ้างไหมว่าชีวิตเกิดมาในโลกใบนี้ จะอายุถึงขนาดนี้เคยนึกไหมครับ
บ่คิดได้ลูกเอ้ยก็คิดเห็นมันก็สร้างมันดอก
โอ้จ้าง
ไปได้ก็ฮอดไว้
โอ้ฮอดไวเนาะ
อ้าว ว่าละวันนี้ไปนั่นล่ะ
โอ้แม่ถามจริงเวลาแม่กินไอ้ขนมเส้นเนี่ยจานหนึ่งกี่ชั่วโมง
มาดุน
ฟันหน้าแกไม่มีแขวแกหว่องไง กินขนมจีนจานหนึ่งเกือบ3 ชั่วโมงแม่ แม่ชื่ออะไรครับ
ชื่อคองค่ะ
ชื่ออะไรนะฮะ
ชื่อคอง
ขี้กระปอม
คอง
ออกคอง
คอง
คอง อ๋อชื่อคองเนาะมีลูกกี่คนครับแม่
สองคน
มีผัวยังครับลูกผู้หญิงผู้ชาย
ไม่มีผัวได้มีแต่ลูก ผู้ชายไม่ยิ่ง
อ๋อไม่มีผัวมีแต่ลูก แสดงว่าได้กับพระพายลูกสาว แล้วแม่78ไม่ได้ตังค์เลย ผมก็ไม่มีอะไรจะให้ในฐานะศิษย์เอกของหลวงตาสินทรัพย์ครูบาทุย ไม่มีอะไรจะให้จริงๆไม่มีจริงๆไม่มีอะไรจะให้โถทั้งเนื้อทั้งตัวแม่งมีอยู่40ได้ฝากเมียเสียฝากเพื่อน ชีวิตผมอิ่มจังตังอยู่ครบเอิร์ธมีตัง200ไหมยืม200ยืมไปเอิร์ธแม่งเลย นายกชัยมานี่500 500เลย เดี๋ยวยืมก่อน ชาติหน้ากูใช้ แม่คองแม่คองเนาะ แม่คอง มีลูก2 คนเนาะอันนี้500 บาทถึงแม้จะคุณค่าแต่ก็มากด้วยน้ำใจแม่ของรับไปเลยครับผมอย่าคิดว่าเป็นการที่ว่าเอ้ยเอาเงิน500มาให้คนแก่เพื่อยัดเยียดกิเลสหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเป็นน้ำใจในฐานะเราศิษย์พระสิ้นคิดหรือว่าศิษย์รองเจ้าอาวาสเนงทงเทงนะครับผมก็แม่ของก็รับไป500บางทีบางท่านอาจจะมองว่าเฮ้ยไอ้ชูศรี มึงจะมาแอคอะไรนักหนาวะเงิน500มึงให้คนแก่มึงพูดออกมงออกไม่อย่างนี้ อย่าอิจฉากันครับเราให้ด้วยใจบริสุทธิ์ไม่ได้ให้ด้วยกิเลสแม่ของรับไปครับ ทุกคนอาจจะ <laughs> เป็นไงกูเล่นตลกให้เน้นขำได้อะดิ ยังมีไฟอยู่แม่ขอโทษนะแม่นะสาธุแม่รับไปเนาะครับผม มีใครอยากได้อีกไหมครับ ยกมือ ยกมือใครอยากได้ไหม งวดนี้เอาไป18 18เอาไปพร้อมยังคุณสาลี่
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมร้องเลย2 เพลงคนละ2 เพลงมีบนรักสีดำไม่ได้ให้พี่ปอเขาร้อง เพลงมันๆเดี๋ยวให้คนแก่คนเฒ่ามาเต้นเชิญขอเสียงปรบมือให้กับศิษย์พระสิ้นคิดสาลี่คณิษฐา ตอนนี้มาเป็นเด็กวัดเต็มตัวแล้วดูขี้โพออกแล้วครับผม <laughs> กินเยอะหลวงตาเลี้ยงสบายๆเลี้ยงง่ายอยู่ง่ายอ่ะพบกับสาลี่เลยเชิญ นายกนับครับโอ้โหมีแต่คนเกิดวันพุธนะแบงค์20นั้นเลยนายกเชิญครับ
สงสาร
ไม่ดังไหม
ยันเอายัน
สาริ
อากาศร้อนๆมาฟังเพลงหวานๆเด้อพี่น้อง อยู่สุโขทัยเห็นพี่ยืนร้องไห้เลี้ยวมองหาใครนะพี่ น่าสงสารสุโขทัย พี่ได้ผ่านมาแล้วเมืองสุโขทัยมาเมื่อ เรียกเมื่อตอนไฟไหม้ เลี้ยวมองหาใคร
ขอบคุณหมอฟ้า
อยากจะ
ลูกศิษย์หลวงตาสินทรัพย์จันทธโม
ใครแล้ว จรขอ ชะไหน พี่มีทีท่า รุ่งร้อนหน่อยพี่จ้า ช้าช้าแล้วคง แล้วเราช่วยกันสร้างใหม่ อย่าทิ้งไว้ คนแรกเจอ
ขอบคุณทุกท่านปี 2565 องค์การบริหารส่วนตำบลบัวงาม บุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานี
สำคัญ ขอให้ใจ รักมันแล้วเราช่วยกันสร้างใหม่ มาเผา ใจ คนแรกเจอ ขอบคุณหลายๆค่ะพ่อใหญ่ ขอบคุณคุณ